สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของ Bobbi Brown ตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่าขายดีมากๆ แล้วก็เป็นตัวเด่นตัวดังของแบรนด์นี้เลยนะคะ นั่นก็คือเจ้า Vitamin Enriched Face Base นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยสับสนมากๆว่าแบบเฮ้ยมันคืออะไรใช้ยังไง หน้ามันใช้ได้หรือเปล่า มันคือ primer คุมมันหรือเปล่า มันเบลอรูขุมขนหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะคะทำให้เมคอัพติดทนยังไงนะคะ วันนี้นะคะขวัญก็จะมาไขข้อข้องใจนะคะสำหรับเจ้า Vitamin Enriched Face Base ให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าตัวนี้คืออะไรใช้ยังไงและเพราะอะไรถึงใช้แล้วแบบเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะคะถ้าเราดูจากตามเว็บไซต์ของ Bobbi Brown Thailand เลยนะคะ เขาเคลมว่าเจ้าตัวนี้เป็น Moisturizer แล้วก็เป็น Primer สูตร Oil Free นะคะ ซึ่งขวัญดูจากส่วนผสมแล้วคือเป็น Oil Free จริงๆนะคะ คือไม่มีส่วนผสมของพวกกลุ่มน้ำมัน กลุ่ม Wax นะคะ แต่ว่าหลายๆคนจะสับสนกับพวกกลุ่ม Essential Oil นะคะ ซึ่ง Essential Oil ที่เขาใส่มาในสูตรเนี่ย มันเป็นการใส่เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมผ่อนคลายนั่นเองนะคะ แต่มันไม่ได้มีส่วนผสมที่อาจก่อให้เกิดการอุดตันนะคะ ตัวนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยก่อให้เกิดการอุดตันได้แบบต่ำมากๆเลยนะคะ แล้วอย่างที่ในเว็บไซต์บอกนะคะ คือเจ้าตัวนี้มันเป็น Moisturizer เพราะฉะนั้น Moisturizer ในที่นี้คือขวัญรู้สึกว่ามันสามารถใช้ในการเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าได้ เหมือนมันเป็น skincare routine ขั้นตอนหนึ่งนะคะ แต่เนื่องจากว่าหลายๆคนจะติดภาพ primer ว่าแบบ primer เนี่ยจะต้องคุมมันจะต้องเบลอรูขุมขนนะคะ เจ้าตัวเนี้ยมันจะไม่ได้คุมมันเนาะแล้วก็ไม่ได้เบลอรูขุมขนขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าการที่เราทา moisturizer ไปก่อนแต่งหน้าเนี่ยเป็นขั้นตอนที่แบบสำคัญมากๆนะคะ ในการ prep ผิวในการแต่งหน้า เพราะอะไร เพราะว่าผิวที่ชุ่มชื้นเนี่ยค่ะ มันจะสามารถทำให้เมคอัพเนี่ยเกาะติดผิวของเราได้ดีกว่าผิวที่แห้งนะคะ คือเป็นประสบการณ์ตรงของขวัญเลยเนาะ ช่วงที่ขวัญรู้สึกว่าแบบขวัญผิวมันมากๆนะคะ แล้วก็เลยพยายามจะทำให้หน้าเนี่ย matte แห้งที่สุดนะคะ กลายเป็นว่าวิธีการนั้นน่ะ มันยิ่งทำให้เมคอัพเนี่ยเยิ้มแล้วก็หลุดออกมาจากผิวนะคะ เรียกได้ว่ามันลอยออกมาจากผิวเลย แต่หลังจากที่ขวัญเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เปลี่ยนว่าเราจะต้องใช้สกินแคร์ที่ให้ความชุ่มชื้นหรือใช้กลุ่มมอยเจอไรเซอร์ที่ดี แล้วก็เหมาะกับคนผิวมันเนี่ย กลายเป็นว่าหลังจากนั้นนะคะ คือขวัญแต่งหน้าได้แบบดีขึ้น ติดทนขึ้นเป็นคราบน้อยลงนะคะ นั่นเป็นเหตุผลเลยว่าทำไมเราจะต้องลงมอยเจอไรเซอร์ก่อนการแต่งหน้านะคะ ซึ่งเจ้ามอยเจอไรเซอร์ตัวนี้นะคะ มันก็ทำหน้าที่ได้ดีค่ะ เพราะว่า 1 มันสามารถให้ความชุ่มชื้นได้ 2 คือมันไม่มี oil นะคะ เป็น oil free เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องมากังวลในเรื่องของแบบหน้าจะมันเพิ่มขึ้น หรือว่าจะอุดตันนะคะ และนอกจากนั้นนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เขายังมีตัวใหม่ออกมาด้วยนะคะ นั่นก็คือ Vitamin Enriched Eye Base ตัวนี้นะคะ ซึ่งหน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือคล้ายกันเลยนะคะ เนื้ออาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่าเจ้าตัว Eye Base ตัวนี้เนื้อเขาจะมีความแบบเข้มข้นกว่า เหมาะกับการลงใต้ตาที่ส่วนใหญ่แล้วอะผิวใต้ตาจะแห้งกว่าบริเวณหน้าอยู่แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงของเจ้า2ตัวนี้เลยนะคะ ว่าลงยังไงเหมาะกับคนผิวมันนะคะ แล้วส่วนตัวขวัญเนี่ยใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะในส่วนของวิธีการใช้นะคะ เราก็จะลง skincare routine ของเราเนี่ยให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงกันแดด เราก็สามารถลงเจ้า Vitamin Enriched Face Base ตัวนี้ไปได้เลยนะคะสำหรับหน้ามันนะคะ ขวัญแนะนำว่าให้ใช้ทีละน้อยก่อนนะคะ แล้วเราก็ warm บนฝ่ามือหรือปลายนิ้วมือนะคะ ให้เจ้าเนื้อตัวนี้มันค่อนข้างที่จะละลายก่อนนะคะ มันละลายได้ไม่ยากเลยนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อเขาดูเหมือนจะข้น แต่ขวัญว่าเนื้อเขาอะให้ความชุ่มชื้นได้แบบกำลังดีนะคะ โดยที่เราไม่รู้สึกแบบหนักหน้าเกินไป พอเรา warm จนเนื้อเนี่ยมันละลายแล้วนะคะ เราก็เลือกที่จะลงบริเวณที่แห้งเป็นพิเศษก่อนได้เลย เช่น ข้างจมูก ร่องแก้ม กรอบหน้า หรือแม้กระทั่งแบบบริเวณรอบริมฝีปากนะคะ ที่ขวัญจะมีปัญหาแบบแห้งเป็นพิเศษนะคะ หรือแม้กระทั่งบริเวณขมับนะคะ เราก็ลงจุดนั้นเป็นพิเศษเลยสำหรับใครที่หน้าแห้งนะคะ ก็สามารถลงทั้งหน้าทีเดียวเลยก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวขวัญผิวมัน ขวัญก็จะมีเทคนิคการลงประมาณนี้คือใช้ทีละนิด แล้วก็ลงบริเวณที่แห้งเป็นพิเศษก่อนค่ะ เนื่องจากตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นนะคะ และให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เป็นการช่วยเตรียมผิวนะคะ ในการลงเมคอัพให้ติดทนขึ้นนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เบลอรูขุมขนมากนะคะ เป็นเหมือนกึ่งๆ มอยเจอไรเซอร์สำหรับเตรียมผิวมากกว่าที่จะเป็นเหมือนแบบ primer คุมมันปกปิดรูขุมขนอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าการให้ความชุ่มชื้นกับผิวก่อนที่เราจะแต่งหน้าเนี่ยสำคัญมากๆกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าผิวของเราเนี่ยไม่ชุ่มชื้นนะคะ ผิวเนี่ยมันก็จะมันได้ง่ายในระหว่างวันเมคอัพก็จะติดไม่ทนนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นตัวที่ช่วยให้เมคอัพติดทนได้ค่ะ เพราะว่ามันให้ความชุ่มชื้นได้กำลังดี และก็เป็นสูตร oil free ด้วย โดยที่เราไม่ต้องกังวลในเรื่องของการอุดตันนะคะตัวต่อไปนะคะที่จะมีวางขายเลยเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทาง Bobbi Brown นะคะ นั่นก็คือ Vitamin Enriched Eye Base นะคะ กระปุกเล็กๆนี้เลยนะคะ เจ้าตัวนี้ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆตัว Face Base เลยค่ะ คือให้ความชุ่มชื้นกับผิวรอบดวงตานะคะ ตัวนี้ของเขาอะเนื้อจะมีความแบบเข้มข้นนะคะ แต่ก็เกลี่ยง่ายเหมือนเดิม วอร์มบริเวณปลายนิ้วนะคะ ให้มันละลายนะคะ หลังจากนั้นเราก็ลงบริเวณรอบดวงตาได้เลยนะคะ คือลงตั้งแต่ใต้ตานะคะ ไปจนถึงขมับแล้วก็บนเปลือกตานะคะ เทคนิคนี้นะคะก็จะทำให้คอนซีลเลอร์เนี่ยติดทนเกลี่ยง่ายขึ้นนะคะ แล้วเวลาที่เราลงอายแชโดว์เนี่ยสีเนี่ยก็จะดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่าเมื่อผิวเปลือกตาของเราเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ มันก็จะลงอะไรได้แบบง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราลงทั้งตัว Face Base แล้ว Eye Base เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลงกันแดดต่อได้เลย หลังจากนั้นเราก็ค่อยเริ่มในการแต่งหน้าค่ะ ทีนี้นะคะเรามาพูดถึงปัญหาที่คนส่วนใหญ่มักจะเจอกับการใช้เจ้า Vitamin Enriched Face Base นะคะ นั่นก็คือ 1 ใช้แล้วรู้สึกหน้ามันเกินไปนะคะ ข้อนี้นะคะแก้ได้ด้วยแบบง่ายมากๆก็คือเราใช้น้อยลงค่ะทุกคน หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ routine skincare ที่มันเยอะเกินไปในตอนเช้าเนี่ยเราอาจจะตัดบางตัวออกนะคะแล้วก็เสริมตัวนี้เข้าไปนะคะวิธีการนี้ก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่มันเยิ้มหลังจากใช้ตัวนี้แล้วนะคะแล้วก็อย่างที่ขวัญบอกว่าเราใช้ทีละนิดเรา warm บนฝ่ามือก่อนแล้วค่อยลงไปที่หน้านะคะหน้ามันเนี่ยอาจจะใช้วิธีการ warm เสร็จปุ๊บไม่ต้องถูนะคะเราสามารถกดลงไปได้นะคะเพื่อให้มอยเจอไรเซอร์เนี่ยซึมเข้าไปสู่ผิวแล้วก็มันก็จะไม่กองอยู่บนผิวมากนะคะ warm ให้เนื้อมันแตกตัวก่อนค่ะข้อที่2นะคะที่ทุกคนพบนะคะแล้วก็มีหลายๆคนมาถามขวัญเหมือนกันนั่นก็คือทำไมใช้แล้วไม่คุมมันทำไมใช้แล้วถึงไม่เบลอรูขุมขนนะคะก็เป็นไปตามที่ขวัญแจ้งไปตอนแรกเลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้นะคะไม่ใช่อะไรที่ใช้คุมมันนะคะแต่ว่าเป็นการไม่ทำให้หน้ามันเพิ่มซะมากกว่าเพราะว่าตัวนี้เป็น oil free แต่พอเขาเขียนว่า oil free หลายๆคนจะ expect ไปเองว่ามันจะต้องคุมมันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะตัวนี้เหมือนเป็น moisturizer ให้ความชุ่มชื้นแต่แค่มันเป็น oil free ไม่ได้ทำให้หน้ามันเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นใครที่หน้ามันอยู่แล้วก็ยังจะมีโอกาสหน้ามันได้ในระหว่างวันซึ่งเป็นเรื่องปกติส่วนในเรื่องของการเบลอรูขุมขนนะคะตัวนี้เขาไม่ได้ใส่กลุ่มที่มันสามารถเบลอรูขุมขนมาได้เช่นพวกซิลิโคนหนาๆอะไรพวกนี้คือไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่สามารถเบลอรูขุมขนได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะทำให้ผิวดูแบบเนียนสวยดูกระจ่างใสมาจากข้างใต้นะคะเพราะว่าเวลาที่เราลงตัวนี้ลงไปแล้วเราลงเมคอัพทับอะค่ะพอผิวที่ชุ่มชื้นเนี่ยมันจะเหมือนมีประกายมาจากข้างในเนาะมันจะดูไม่แห้งกร้านนั่นเองค่ะข้อที่3เลยนะคะเป็นข้อที่ขวัญเจอบ่อยที่สุดนะคะนั่นก็คือวิธีของการใช้นั่นเองว่าใช้หลังกันแดดหรือใช้ก่อนกันแดดใช้ในขั้นตอนไหนใช้ก่อนแต่งหน้าเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะส่วนตัวขวัญอยากให้ทุกคนคิดง่ายๆว่าเหมือนมันเป็นมอยเจอไรเซอร์ขั้นตอนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเอาไปเสริมใน routine ขั้นตอนไหนก็ได้แต่สำหรับขวัญนะคะที่ recommend เลยนะคะก็คือก่อนกันแดดค่ะทุกคนคือเราลง 1 2 3 4 5 ไปให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราค่อยลงเจ้า Vitamin Enriched Face Base นะคะแล้วเราค่อยลงกันแดดหลังจากนั้นเราก็ค่อยลงรองพื้นหรือแป้งนะคะหลายๆคนจะแบบเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงหลังกันแดดทำได้ไหมส่วนตัวขวัญว่าทำได้นะเราอาจจะรอให้กันแดดเนี่ยเซ็ตตัวก่อนนะคะแล้วเราค่อยลงเจ้า Vitamin Enriched Face Base นี้ลงไปนะคะวิธีนี้ก็อาจจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูแบบ glow มากขึ้นกว่าการที่เราลงก่อนกันแดดนะคะสรุปนะคะสำหรับเจ้า Vitamin Enriched Face Base นะคะแล้วก็ Vitamin Enriched Eye Base ตัวนี้นะคะเหมาะกับทุกสภาพผิว ผิวแห้งผิวผสมผิวมันใช้ได้นะคะแต่ว่าปริมาณในการใช้วิธีในการใช้ในแต่ละสภาพผิวเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปหน้าแห้งอาจจะใช้เยอะหน่อยผิวมันเนี่ยอาจจะใช้น้อยหน่อยนะคะแล้วเราก็ต้อง warm ก่อนนะคะเพื่อให้เนื้อเขาเนี่ยแตกตัวเพราะหลังจากที่ทุกคนเห็นนะเนื้อเขาก็มีความแบบเป็นเหมือน balm นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควักออกมานิดนึงเท่าเม็ดถั่วเขียวเล็กๆนะคะปริมาณเนี้ยขวัญค้นพบว่ามันเหมาะแล้วสำหรับคนหน้ามันนะคะที่ต้องการความชุ่มชื้นทำให้เมคอัพเนี่ยติดทนขึ้นนะคะแค่นี้ก็พอแล้วเราไม่จำเป็นต้องแบบใช้เย เยอะๆนะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปใช้ตอนกลางคืน ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น oil free เนาะแล้วก็มีส่วนผสมบำรุงมีประโยชน์ต่อผิวเหมือนกันค่ะ ใช้ให้ตอนเช้า หรือตอนกลางคืนก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวขวัญเนี่ยก็แนะนำว่าใช้ตอนเช้านะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เมคอัพในแบบผิวสวยติดทน ใช้ตอนกลางคืนนะคะ ก็จะได้ในแง่ของแบบเติมความชุ่มชื้นแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายจาก Essential Oil ในนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยไขข้อข้องใจทุกคนนะคะแล้วก็สอนวิธีใช้ทุกคนได้แบบว่าใช้ง่ายยิ่งขึ้น หน้ามันหาวิธีใช้ที่เหมาะสมยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปลองได้ที่เคาน์เตอร์ Bobbi Brown ทุกสาขาเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็มีทั้ง Face Base แล้วก็ Eye Base แล้วนะคะ ไปซื้อมาลองเล่นกันได้ หรือจะไปทดลองใช้ที่เคาน์เตอร์ก่อนก็ได้นะคะ ส่วนตัววันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย